ใน อี พี นี้จะคุยเรื่องของ Core Value หรือค่านิยมองค์กร ให้ฟังนะครับ แต่ว่าจะคุยในมุมที่ว่า เราจะทำยังไงให้พนักงานเข้าใจเรื่องค่านิยมองค์กรอย่างง่ายๆนะ แต่จะไม่คุยในมุมที่ว่า เราจะเอาค่านิยมองค์กร ไปทำอะไรบ้าง โอเคไหมครับ ถ้าคุยในมุมว่าเราจะเอาค่านิยมองค์กรไปทำอะไรบ้างเนี่ย ผมคิดว่า บางองค์กร ก็อาจจะทำอย่างหนึ่งแตกต่างจากองค์กรอื่นก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น บางองค์กรเนี่ยเขาก็เอา core value หรือว่าค่านิยมองค์กรเนี่ยนะครับ เอาไปใช้ในการประเมินผลงาน การประเมินผลงานก็จะมีอยู่สามส่วน ประเมินผลงานพนักงานประจำปีนะฮะ ก็จะมีส่วนแรกที่เป็น เค พี ไอ ประเมิน เค พี ไอ ส่วนที่สองก็จะเป็นการประเมิน core value ส่วนที่สามก็จะเป็นการประเมิน competency นะครับ competency เนี่ยก็ว่ากันตามตำแหน่งเลย นะครับ ก็สมมุติเป็นพนักงานระดับปฏิบัติการก็จะมีการประเมิน core competency นะครับ ก็มีการประเมิน functional competency ถ้าเป็นระดับหัวหน้างานระดับจัดการเนี่ย ก็ประเมิน core competency ประเมิน managerial competency แล้วก็ประเมิน functional competency ด้วยนะครับ แต่จะไม่พูดถึงใน อี พี นี้นะ ใน อี พี นี้เนี่ยก็จะคุยให้ฟังถึงเรื่องของ การที่ เราจะ ทำยังไงพนักงานเข้าใจง่ายๆ ผมขอแนะนำสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่ามีข้อเขียนเกี่ยวกับเรื่องค่านิยมองค์กรเนี่ยหลากหลาย แล้วก็มีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาคุยให้ฟังนะครับ ผมอยากจะสะท้อนในมุมแบบนี้ครับ ค่านิยมองค์กรคืออะไร สำหรับผมนะ มันคือกรอบพฤติกรรม มันคือพฤติกรรม เอางี้กันแล้วกัน ที่องค์กรพึงประสงค์จาก พนักงาน พนักงานทุกคนน่ะ ล้วนแต่จะต้อง แสดงพฤติกรรมในทางที่องค์กรพึงประสงค์ แต่จะแสดงออกมาในลักษณะที่แตกต่างกันไปบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับ ตำแหน่ง ของพนักงาน อยู่กับระดับของพนักงาน อ่ะยกตัวอย่างนะครับ ค่านิยมองค์กรบอกว่าจะต้องเป็นคนปรับตัวตามความเปลี่ยนแปลง สมมุติเฉยๆนะครับ ปรับตัวตามความเปลี่ยนแปลง เพราะว่า องค์กรเนี่ย ตั้งขึ้นมาใหม่ อยู่ใน ช่วงที่กำลังแบบ ไต่ระดับกำลังเติบโต ดังนั้น เราต้องการองค์กรเนี่ยเขาต้องการคนที่ มีความพร้อมในการปรับตัวรับกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเจอ ความเปลี่ยนแปลงของลูกค้าที่มีพฤติกรรมที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้าง หรือความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเจอ คู่แข่งนะครับ เข้ามาแข่งขันกับ องค์กรลักษณะแบบนี้นะครับ สมมติว่าต้องการเรื่องของการปรับตัวรับกับความเปลี่ยนแปลง นี่คือค่านิยมองค์กรเนาะ คราวนี้คนที่ปรับตัว ใน มุมที่เป็นพนักงานระดับปฏิบัติการเนี่ย ก็น่าจะคาดหวังพฤติกรรมอย่างหนึ่ง การปฏิบัติอะไรบางอย่าง นะครับ ที่แตกต่างไปจาก คนที่เป็นหัวหน้างานคนที่เป็นผู้บริหาร ดังนั้นค่านิยมองค์กรในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย เช่นที่ยกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ พฤติกรรมที่พึงประสงค์ หรือที่ เอช อาร์ เรามักจะเรียกว่าตัวชี้วัดพฤติกรรมอะ พฤติกรรมที่พึงประสงค์น่ะนะครับ ที่คาดหวังจากบุคลากรระดับปฏิบัติการก็อาจจะแตกต่างจากหัวหน้าในเรื่องเดียวกันนะก็อาจจะแตกต่างจากผู้บริหารในเรื่องเดียวกัน สิ่งที่สำคัญก็คือ องค์กรจะต้อง ระบุ พฤติกรรมที่พึงประสงค์หรือการปฏิบัติที่คาดหวังให้ชัดครับ พนักงานจะได้เข้าใจง่ายๆอย่าไปพูดถึงว่าเออพนักงานจะต้องปรับตัว ให้พร้อมกับความเปลี่ยนแปลงพนักงานจะต้องเป็นคนที่ มุ่งเน้นผลลัพธ์ในการปฏิบัติงาน พนักงานทุกคนจะต้องทำงานอย่างมีความสุขนี่คือค่านิยมองค์กรของเราเนี่ยมันฟังยากนะครับ ยิ่งมันเป็นเรื่องที่เป็นรูปธรรม น้อยนะฮะ ต้องเรียกว่ามีความเป็นนามธรรมสูงก็แล้วกันนะครับ สิ่งที่คนจะเข้าใจง่ายๆพนักงานจะเข้าใจง่ายๆ แล้วผู้บริหารเอง เอช อาร์ เองก็ต้องพยายามสื่อเลยก็คือ พฤติกรรมที่พึงประสงค์คืออะไร นะครับการปฏิบัติที่ต้องการเห็นหรือคาดหวังให้แสดงออกคืออะไร หลายๆองค์กรเนี่ยเขาจะทำแบบนี้นะครับเขาจะทำ do behavior คุ้นไหมครับ พฤติกรรมที่อยากให้ทำกับ don't behavior คือพฤติกรรมที่ไม่อยากให้ทำ ระบุให้ชัดเลยว่า do behavior ได้แก่เรื่องอะไรบ้างในค่านิยมอันนี้ don't behavior ได้แก่เรื่องอะไรบ้างในค่านิยมอันเนี้ย คุยแบบนี้เข้าใจง่ายกว่า แล้วพนักงานก็จะจดจำได้ง่ายกว่า ดังนั้น สิ่งที่ผู้บริหารก็ดีสิ่งที่ เอช อาร์ ก็ดี ควรจะต้องพยายามสื่อสารเรื่องค่านิยมองค์กรเนี่ย ในโฟกัสของผมนะก็คือ แนะนำให้ สื่อสารออกมาเป็นพฤติกรรมการปฏิบัติที่พึงประสงค์หรือที่คาดหวัง ไม่ว่าจะคาดหวังในมุมที่ให้ทำหรือคาดหวังในมุมที่ไม่อยากให้ทำ do behavior don't behavior ก็ตาม แบบนี้เข้าใจง่ายกว่าครับ ส่วนว่าจะทำยังไงให้พนักงานเนี่ยรับรู้ได้เร็วขึ้น หรือกลุ่มพนักงานออกมาในแนวค่านิยมองค์กรหรือพฤติกรรมที่พึงประสงค์จริงๆเนี่ยนะครับก็อาจจะไป ไปเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นปัจจัยหนึ่งในการประเมิน ผลการปฏิบัติงานอย่างที่บอกไปหรือเอาไปใช้ในการวางแผนพัฒนาบุคลากรนะครับอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมจะไม่พูดในรายละเอียดใน อี พี นี้นะครับเชื่อว่าท่านผู้ฟังที่ฟังมาเนี่ยก็จะได้ไอเดียอะไรบางอย่างเอาไปทำผมเชื่อว่าท่านทำอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าถ้าท่าน ได้รับฟังแล้วอาจจะต่อยอดนะครับในบางประเด็นจากที่คุยมาก็จะเป็นประโยชน์กับองค์กรของเราครับ